หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟและรักการดูแลสุขภาพ อยากหาผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ความต้องการนี้ ขอแนะนำกาแฟ RINA Coffee กาแฟสำเร็จรูป นวัตกรรมคุณภาพระดับพรีเมียม RINA Coffee หนึ่งซอง ประกอบด้วยสารสกัดส้มแดงหรือส้มสีเลือด ครีมเทียม ส้มแขก กาแฟชนิดเกล็ด เด็กโตสแอนไฮดรัส แคลเซียมไพรูเวต แอลกลูตามีน และโครเมียมอะมิโนแอซิดคีเลต โดยสารสกัดจากส้มแดงหรือส้มสีเลือดนั้น อุดมไปด้วยวิตามินซี ทำให้ผิวดูกระจ่างใส รวมถึงสร้างคอลลาเจนให้กับชั้นผิว อีกทั้งยังมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยเผาผลาญน้ำตาลและไขมัน RINA Coffee ปราศจากไขมันทรานส์ใช้สารให้ความหวานตามธรรมชาติ แคลอรี่ต่ำ RINA Coffee คัดคุณภาพและพิถีพิถันในทุกขั้นตอนการผลิต ได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา จึงมั่นใจได้ว่าปลอดภัย มีมาตรฐาน RINA Coffee ทางเลือกดีๆที่ลงตัว ที่เป็นมากกว่ากาแฟถ้วยโปรดของคุณ ตอบโจทย์ครบคุณประโยชน์ ควบคู่ไปกับการดูแลสุขภาพ สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ